เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าลูกค้าท่านเนี้ยยื่นกู้เนี่ยได้เท่าไหร่ได้กี่ล้านอ่าเราจะรู้ได้ไงเราขายบ้านราคาสองล้าน สองล้านห้าอ่าลูกค้าท่านนี้มาดูบ้านสนใจชอบลูกค้าถามแล้วจะฉันจะกู้ได้เท่าไหร่อ่านะครับเราก็งงและไปต่อไม่ถูกนะครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้นะครับเทคนิคที่ผมใช้ที่ผมทำนะนะครับอ่าก็ถ้าลูกค้ามาดูบ้านไม่ว่าจะมาดูด้วยตัวเองหรือว่าจะสอบถามเราในเฟซในแชทต่างๆนานานะครับอ่าลูกค้าเขาก็อยากรู้ว่าเขาจะกู้ได้ไหมเขาจะกู้ได้เท่าไหร่นะครับเทคนิคผมนะครับถ้าเป็นลูกค้าทำงานประจำนะจะง่ายครับจะง่ายขอสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะครับอ่าให้เขาถ่ายรูปมานะครับมาถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเนี่ยทำงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับอ่าถ้าลูกค้าบอกทำงานประจำก็อ่ะช่วยถ่ายรูปสลิปเงินเดือนให้สามเดือนได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปเช็คให้นะครับว่าลูกค้ากู้ได้เท่าไหร่สิ่งที่เราต้องรู้นะครับอ่าก็คือลูกค้าเนี่ยต้องถ่ายรูปมาสามเดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลังนะครับสิ่งที่สองต้องรู้อายุลูกค้านะครับว่าลูกค้าเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับสิ่งที่สามลูกค้ามีภาระอะไรบ้าง <laughs> ผ่อนรถเท่าไหร่ผ่อนบัตรเครดิตเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็นำข้อมูลตรงเนี้ยไปที่ธนาคารนะครับธนาคารแรกที่แนะนำเลยคือธอสนะครับอ่าเราไปที่แผนกสินเชื่ออ่านะครับก็ไปสอบถามเขาได้เลยว่าเนี่ยลูกค้าอยากมาเช็คข้อมูลลูกค้าหน่อยว่าลูกค้าท่านเนี้ยกู้ได้เบื้องต้นเท่าไหร่นะครับอ่าเขาก็จะดีดตัวเลขให้ตุ๊บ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 อ่าอ่ากู้ได้เท่านี้อ่าบ้านเราราคาเท่าไหร่อ่าลูกค้ากู้ได้เท่านี้อ่านะครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะนะครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาจะดูรายละเอียดในสลิปเงินเดือนนะครับแล้วถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนล่ะถ้าทำงานประจำแล้วไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับจริงๆก็ได้นะแต่ต้องจ่ายประกันสังคมนะนะครับธนาคารเนี่ยจะดูที่ลูกค้าเนี่ยบริษัทเนี่ยเขายื่นประกันสังคมให้ลูกค้าเท่าไหร่นะครับอ่ายื่นได้สูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าลูกค้าเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่าแต่ว่าบริษัทไม่ออกสลิปให้นะครับอ่าเขาก็จะดูที่ประกันสังคมนี่แหละถ้าบริษัทจ่ายประกันสังคมให้ปกติสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกค้าท่านนี้ก็คือเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อให้มีใบรับรองเงินเดือนนะครับต่อให้มี statement ต่างๆนะครับแต่ว่าบริษัทไม่ออกสลิปให้เนี่ยธนาคารก็คิดให้แค่นี้นะนะครับอ่าแค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าลูกค้าเนี่ยกู้ได้เท่าไหร่นะครับไม่ต้องเกรงใจธนาคารนะว่ากลัวเฮ้ยเขาจะว่าหรือเปล่าไปเช็คของคนอื่นเขาเจ้าตัวไม่ได้มาด้วยนะครับเราแค่เช็คเบื้องต้นเฉยๆเราไม่ได้ไปเช็คว่าเครดิตบูโรยื่นกู้ยังไงอะไรไม่ได้เช็คอะไรขนาดนั้นเราแค่เช็คว่าลูกค้าเงินเดือนเท่านี้ภาระเท่านี้อายุเท่านี้ยื่นกู้ได้ไหมยื่นกู้เท่าไหร่เขาก็แค่เช็คเบื้องต้นให้ตามหน้าเสื่อเฉยๆนะครับเขาไม่ได้เช็คลึกว่าลูกค้าท่านนี้กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมทำแบบเนี้ยน่าจะหูเป็น ยี่สิบสามสิบ เคสแล้วมั้งนะครับที่เขาไปถามเขาแบบเนี้ยอ่า ลูกค้าคนไหนมาก็เอาเข้าไปถามเข้าไปถามลูกค้ามาดูบ้านอ่าชอบบ้านก็อ่าให้ลูกค้าถ่ายรูปสลิปมานะครับเดี๋ยวเราก็ปริ้นมาปริ้นออกมาแล้วเราก็ไปที่ธนาคารไปตรวจสอบให้ก่อนนะครับพอตรวจสอบได้ปุ๊บมาลูกค้ากู้ได้นะนะครับกู้ได้ยอดนี้นะครับยอดนี้อ่าพอดีกับ cover ราคาบ้านนะไม่ต้องจ่ายส่วนต่างเงินดาวน์นะอ่ะแล้วต่อไปก็เป็นหน้าที่ของลูกค้าแหละตัดสินใจแหละว่าจะจองหรือไม่จองนะครับแต่ว่าเราทำให้ก่อนนะแต่ส่วนใหญ่จะจองนะนะครับอ่าแต่ว่าก็มีส่วนน้อยที่ไม่จองก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ได้ความรู้ด้วยอ่าได้รู้ว่าเฮ้ยเงินเงินเดือนประมาณเท่านี้ก็กู้ได้นะอ่าตรงนี้ติดนู่นนี่นั่นอ่าท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับเหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่าใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ